สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับ ต้อนรับครับ ต้อนพี่น้องเข้าสู่ช่องบ่าวมืดอีสานอินดี้นะครับผม นะครับ มื้อนี้ก็อยู่บรรยากาศทุ่งนาคือเก่าครับพี่น้องนะครับ ทุ่งนาคือเก่านะครับ เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งหญ้าพี่น้องนะครับ หญ้าคาครับผมนะครับ ตามคันนาพี่น้องนะครับ หลายนะครับเนาะ นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนะครับผมนะครับ ว่ามันสิเกี่ยวไว้เล็กๆ น้อยๆ นะครับเนาะ นะครับ ผู้ใดที่อยากเกี่ยวไปขายเฮ็ดเป็นมุงหลังคา กระท่อมนะครับเนาะ นะครับ กระท่อมพี่น้องนะครับผม นะครับ ก็มาเกี่ยวได้ครับผม นี่ครับ หญ้าคาบักหลายพี่น้องนะครับ ไปพี่น้องไปเบิ่งตามคันนาครับ บักหลายพี่น้อง จวดจ้าดเลยครับ นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศนะครับ บรรยากาศแดดฮ้อนเนาะครับเนาะ นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งหญ้าคาพี่น้องบักหลายนี่ครับ นะครับ อยู่ข้างสระนะครับผม นี่เป็นข้างสระนะครับ อู้ด พี่น้องนะครับ อยู่ป่ากล้วยนะครับผม นะครับ ไปพี่น้อง สิไปย่างเบิ่งนะครับ หญ้าคาเอาไปเกี่ยวแล้วก็เอาไปเฮ็ดเป็นหลังคากระท่อมน้อยนะครับ หรือว่าเป็นคอกเป็ดคอกไก่นะครับ ผู้ใดที่อยากใส่หญ้ามุงเอาก็มาเกี่ยวเอาเนาะครับเนาะ ก็หลายอยู่พี่น้อง ตามคันทำไฮ่คันนาพี่น้อง จวดจ้าดเลยครับ ไป ขยับไปใกล้ๆ พี่น้อง อยู่ข้างๆ ป่ากล้วยนี่ล่ะ นี่ครับ บักหลายนะครับผม อู้ แดดฮ้อนคัก แดดก็ได้ คือฝนคือสิบ่ตกดอกเนาะพี่น้อง มื้อนี้นะครับ ฝนคือสิบ่ตก นี่ตามคันนา อันนี้คันใหญ่ครับ หญ้าก็หลายเด้พี่น้อง หญ้าหลาย อันนี้ก็หญ้าคาบักหลาย โอ้ ป่ากล้วยเด้นี่ ต้นกล้วย ปลูกตามคันนา เดี๋ยวสิไปเบิ่งหญ้าทางนี้ครับพี่น้องนะครับ โอ้ เกี่ยวแล้วก็ไปเฮ็ดมุงกระท่อม โอ้ ผู้ใดมาเกี่ยวแล้วพี่น้อง ผู้ใดมาเกี่ยวแล้วนี่ นี่เพิ่นมาเกี่ยวแล้วครับ บักหลายเลย เดี๋ยวบ่าวสิลองเกี่ยวเบิ่งพี่น้อง เป็นประโยชน์เป็นเงินเด้อพี่น้อง ผู้ใดบ่อยากสิมาเกี่ยวนะครับ แล้วก็เอาไปขายก็ได้อยู่เด้ครับ นี่ นี่ครับ หญ้าคาบักหลาย ตามคันนา อยากได้พี่น้องนะครับ อยากได้ไปเกี่ยวนะครับ หรือสิเอาไปขายก็ได้ครับผมนะครับ นะครับ ตามคันนาเนาะครับเนาะ นะครับ หลายพี่น้องนะครับ หลายนะครับ เอาไปมุงนอนนี่นั่น ไปมุงกระท่อม มุงสถานที่นั่งเล่นนะครับ ใส่มุงหญ้านะครับ อากาศสิเย็นนะครับผมนะครับ มาเกี่ยวเอาเด้อครับ ผู้ใดอยากได้ก็ได้ นี่ครับ เดี๋ยวบ่าวมืดสิลองเกี่ยวเบิ่งครับ ครับ บ่าวมืดเกี่ยวนะพี่น้อง ก็เกี่ยวประมาณนี้เนาะครับเนาะ นี่ครับ นี่พี่น้อง เกี่ยวประมาณนี้แล้วก็เอาไปเฮ็ด หลังคา เอาไปมุงกระท่อมพี่น้อง มุงกระท่อมนะครับ เอาไปมุงกระท่อมก็ได้เด้นะครับ มันสิเย็นนะครับ ยามร้อนเนาะ หน้าร้อนนะครับ นี่ครับ นี่เกี่ยวเรียบร้อยพี่น้อง มันสิเกี่ยวประมาณนี้นะครับ เฮาก็ทบครึ่งประมาณนี้นะครับ เอาไปเฮ็ดหลังคากระท่อมนะครับเนาะ กระท่อมน้อย หรือว่าเฮ็ดเถียงนาน้อยนะครับเนาะ นะครับ มุงแล้วก็สิเย็นพี่น้องนะครับ เป็นหญ้าคาบักหลายเลยแหละพี่น้องเอ้ยนะครับ ผู้ใดเกี่ยวเอาไปเฮ็ดคอกไก่กระท่อมน้อย ได้หมดครับ พี่น้อง เบิ่งสิเกี่ยว เอาจากมัดใหญ่จักหน่อยเนาะครับเนาะ นี่ครับ หญ้าคาบักหลายพี่น้อง ป๊าด ฝั่งนี้แฮงหลาย นี่ครับ หญ้าคา ผู้ใดอยากได้ก็มาเกี่ยวเอา แป้วหนู แป้วหนูพี่น้อง หนูออกหมดเลยเนาะ โอ้ คันตัวพุ้นแฮงหลายพี่น้องนะครับ คันนาตัวพุ้นแฮงหลาย หญ้าคา โถ เบิ่งนี่พี่น้อง คักหลายเลยนี่ มีแต่หญ้าคาเลย บ่ต้องคัด บ่ต้องเลือกหยัง จวดจาดเลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับ มีแต่หญ้าคาน้อยพี่น้องนะครับ เอาจากอุ้มหนึ่งนะครับเนาะ นะครับ ใส่เกี่ยวนี่ครับ เกี่ยวเอา นี่แหละ เอาเกี่ยว ดึงเอาเลยแบบนี้แหละครับ นี่คันนาแม่นหมดนี่พี่น้อง มีหญ้าคาเลยหมดนี่ โถ เกี่ยวบักหลายเลยเด้อพี่น้องนะครับ ได้แล้ว ได้บักหลายนะครับผม นะครับ หญ้านะครับ เกี่ยวตามนะครับ นี่ครับ ตามคันนาพี่น้องนะครับ หญ้าคานะครับผม นะครับ เอาไปเฮ็ดหลังคาพี่น้องนะครับ หลังคากระท่อมน้อยนะครับ มันสิเย็นครับผม นะครับ ครับพี่น้อง นะครับ เกี่ยวแล้วพี่น้อง ก็ได้หลายอยู่ครับ ประมาณเมตร 50 นี่แหละพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวสิตากไว้ก่อนนะครับ สิตากให้มันแห้งซะก่อนนะครับ เดี๋ยวผมสิเอาเก็บนะครับ เก็บไปเป็นไพหญ้าเนาะครับเนาะ สิไปไพหญ้านะครับ จะเอาไปหลังคาพี่น้อง เป็นหลังคากระท่อมน้อยนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวสิเกี่ยวเพิ่มครับ นี่ครับพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวบ่าวมืดสิไพให้เบิ่งพี่น้องนะครับ สิเฮ็ดเป็นหลังคาเนาะครับเนาะ สิลอง เดี๋ยวสิเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งครับผม นะครับ วิธีไพหญ้าไพแนวใดนะครับ นี่ เดี๋ยวสิไพให้เบิ่งนะครับเด้อพี่น้องนะครับ เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปต่อไปครับ คลิปตอนต่อไปพี่น้องนะครับผม นะครับ สิเฮ็ดให้เบิ่งนะครับผม นะครับ เฮ็ดแบบใดสิเฮ็ดให้เบิ่งพี่น้อง นะครับ มาเกี่ยวหญ้าคาตามคันนาพี่น้องนะครับผมนะครับ กะเกี่ยวเรียบร้อยนะครับเนาะ กะเดี๋ยวบัดต่อไปกะบ่าวมืดสิไพเป็นหลังคานะครับ เป็น เอิ้นว่าใดๆ พี่น้องนะครับ เวลาเฮาไพหญ้าเรียบร้อยแล้วก็นะครับ เอาแล้วเอาไปมุงกระท่อมได้ครับผมนะครับ เดี๋ยวบ่าวมืดสิเฮ็ดให้เบิ่งพี่น้องนะครับผม ว่าขั้นตอนต่อไปเนาะครับเนาะ นะครับ สิเฮ็ดหลังคานะครับผมนะครับ เอาพี่น้อง สำหรับคลิปมื้อนี้ก็เอาเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ